เอาละครับพี่น้องผมมาเจอลุงคนหนึ่งเขา อยู่คนเดียวเขานอนที่นี่นะ เขาบอกว่าเขาไม่มีบ้านไม่มีอะไรนะ ก็เลยมาเจอเขา แล้วก็นี่ที่นอนของเขาก็นอนแบบนี้นะ มันตอนคืนน่ะ ผม คิดว่ามันหนาวแล้วก็มียุงมีอะไรกัดด้วยดูสภาพมันมีท่อน้ำอยู่นี่นะดูดิน้ำไหลทางนี้นะน่าจะมียุงเยอะแต่ถามเขาแล้ว ลุงเขาบอกว่าไม่ค่อยมียุง ไอ้หนาวก็ไม่หนาวเพราะว่าเขามีผ้าห่มเยอะเลย นี่น้ำเขาซื้อให้ มีคนใจบุญเขาซื้อให้ แล้วก็นี่กับข้าวเขา กับข้าวก็มีคนเขาซื้อให้ด้วย คือ ถามลุงไม่มีตังค์แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะเขาแก่แล้ว แล้ว เขาเดินไปเรื่อยเขาเจอที่ไหนเขาก็นอนที่นั่น เขาไม่มีบ้านแล้วก็เขาก็ไม่มีลูกด้วย ถามเขา ลุงมาอยู่ที่นี่กี่ปีละ มาอยู่ตรงนี้กี่วันแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ว่า
อ๋อ แล้วเมียอะไรก็ไม่มีนะไม่มีเมีย ไม่มีลูกลูกก็ไม่มีใช่ไหมอ๋อ แล้วลุงอยู่แบบนี้ลุงลำบากไหม ไม่ลำบากนะไม่หนาวใช่ไหม
น้ำไม่ออก
อ๋อมีผ้าห่มด้วย แล้วตอนเวลา จะทานข้าวมีข้าวมาจากไหนครับ อ๋อร้านค้าเอามาให้ใช่ไหมอ๋อ เข้าใจดีนะแล้วเขาเอามาให้ทุกวันเลยใช่ไหม
เที่ยว
ฮะ
เที่ยว
อ๋อไปซื้อเอาแล้วลุงได้ตังค์มาจากไหน
ไป
อ๋อมีคนแถวๆนี้ให้นะ อยู่แถวนี้ก็มี ข้างหน้าวัดนะครับถือว่า ถ้าคนลงไม่มีอะไรรับประทานเขาก็ พระไปขอพระ ทานได้ครับแล้ว มี ชาวบ้านอยู่เดินไปเดินมาที่ทางนี่นะ เขาก็ใจบุญแล้วก็ให้ลงประจำแต่ใครก็ไม่เยอะนะ20อะไรนะเขา10 บาท20 บาทแล้วผสมกันแล้วก็เอาไปซื้อกับข้าว มาทาน อันนี้อะไร แล้วลุงจะย้ายไปไหนไหมลุง
ไม่จะไปไหน
ไม่ย้ายนะก็อยู่ทางนี้ต่อเนื่อง
ไม่อยู่อ่ะ
อ๋อไม่มีที่อยู่ ผมจะให้ลง จะให้ตังค์ลุงเอาใช่ไหม เออ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ ผมให้ลง40 บาท40 บาทก็ได้ข้าว ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ไปซื้อน้ำครับผม เอาละครับพี่น้องก็ตอนนี้ผมจะให้คุณลุง40 บาทครับ ก็ ผมเดินมาเจอคุณลุงพอดีก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแล้ว ก็ไม่ได้เตรียมตังค์อะไรเข้ามาเลยไม่ได้ซื้อของซื้ออะไรให้ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะซื้อขนมให้เข้า เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ลาคุณลุงไปด้วยคุณลุงกลับบ้านก่อนนะลุง กลับบ้านก่อนครับครับ